ดันมันเข้าไปดันมาให้ซอมบี้มันแดก
เอาดันดันดันเร็วดันสู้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 เราเราสู้สู้ไว้เพื่อนสู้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 เย่สู้เร็วสู้สู้เร็ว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 เย่
ไอ้เหี้ยกูส้นตีน
เล่นยังไงเล่นไม่เป็น
มึงเห็นคนเยอะๆไหมเออนั่นแหละมึงเข้าไปคนเขาคนก็จะกอดมึง กูสาบานต่อหน้าพระเจ้าว่าถ้าตาต่อไปมันเป็นซอมบี้กูจะกระทืบมันให้เละ
ไอโอมตะลือตกบ้านโอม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 ไอโอมตะลือตกบ้าน
ผมงงผมงงงงไปหมดละ
และใครเอากระสุนช็อตกันออกไปหมดเลยวะ
ไอ้ใครว่าใครทำวะใครทำวะอย่าให้รู้นะอย่าให้รู้นะ
อ๋อแกล้งกันละแกล้ง
ทุกคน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 
ว่า
ทุกคนถอยซอมบี้ซอมบี้เหลือใช่ไหม
เหลืออยู่เหลืออยู่
ถอยถอยไอ้พวกเมลีทั้งหลาย
ไม่เอาไปเข้าไปลึกอ่ะกูว่าแกล้งกันละอันนี้
เจอบันไดแล้ว
เอ๊ะ
มาบันได
อีกอันหนึ่งเหรอ
เอากระไดมา
บันไดไม่ใช่กระได
ปอนบอล
หมวดแบบอะไรวะไอ้ฟิสิกส์สมสมจริงไหมกูอยากจะเอาบันไดเฮี้ยในทุบหน้ามันมาก
ปอนบอลลี่
เลยจริงสุด จริงมันจริง
มูดามูดามูดา
จริงมันจริง
กูจะรู้แล้วลูกกระสุนลูกซองกูหายไปไหน
เอ้ยเดี๋ยวกูเข้าโลตัสก่อนนะ
สู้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 
กูรู้แล้วกระสุนลูกซองกูหายไปไหนไอ้สัตว์เอาซีเรียสนะไม่แบ่งกูมั้งเนี่ย
ไม่มีไม่มี
ไอ้เหี้ยกูวิ่งแล้ว
มึงเข้าโลตัสยังไงให้ซอมบี้มาหามึงเนี่ย
ไม่มีหมดแล้วหมดแล้วลูกลูกซองหมดแล้ว
กูสาบานต่อหน้าพระเจ้าว่าตาตาหน้ามึงยังเข้ามาในเกมกูอีกกูจะฆ่ามึง
กูไม่เกี่ยว
ผมเล่นเฉยๆผมผิดอะไร
มันผิดแต่ตาที่แล้วแล้วไอ้เหี้ยดองซอมบี้มันร้อยเลย
ไอ้ผมเล่นเบาๆเองผมเล่นหนุกๆนานๆเองคิดมาก
พวกกูไม่หนุ่งหนานกับมึงอะ
เฮ้ยผมเป็นคนดี
คนดีอะไรเขาด่าเขาล่อซอมบี้มาเป็นให้แล้วตัวเองตายวะ
เฮ้ย
เมื่อกี้
ชิวแล้วผมไม่รีบไงผมไม่รีบงานเบา
หาที่ตัดเหล็กดิที่ตัดเหล็กอะ
จริงๆมันก็มีแล้วล่ะแต่ว่าไม่เห็นไปหยิบกันมาแล้ว
เฮ้ย ถ้ามึงฆ่าไอ้แก่ไม่ได้นี่คือเหี้ยแล้วนะ
ว้าวคนเต็มเยยคือว่าไง
ขอลายเซ็นอะ คนขอลายเซ็นอะ
เขาขอลายเซ็นอยู่ใช่เราต้องให้ลายเซ็นเขา
บอกไม่มีกระสุนแล้ว
มีบอกไม่มี
ดันมันเข้าไปดันมาให้ซอมบี้มันแดก
เอาดันดันดันเร็วดันสู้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 เราเราสู้สู้ไว้เพื่อนสู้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 เย่สู้เร็วสู้สู้เร็ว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 เย่
ไอ้เหี้ยกูส้นตีน ไม่ทำเหี้ยเลย
เย่
ไอ้เหี้ยมาฆ่าตัวสุดท้ายเอ้ยถ้ามันโดนถ้ามันโดนกลับถ้ามันโดนจับแล้วโดนกัดอะปล่อยแม่งมาเลยนะ
เฮ้ยผมกลัวผมกลัวผมกลัว
ไอ้เหี้ยกูโดนอะไรวะ
ผมรู้สึกกลัวสิ่งนี้
แต่ตอนนี้กูรู้สึกรำคาญมาก
เธอชื่ออะไรอะ
ใครก็ได้เอาเลยใครเฮ้ยเรื่องมึงแดงแล้วเอาปะเนี่ยเบนเดต
Thank you
ไหลผมเลื่อนไหล
ไอ้มายี่สิบ
เลื่อนไหลเหมือนกัน
ของจริงของจริงบอกเลยของจริงเกมเนี้ยของจริง เกมนี้น่ากลัว
ใช่ของจริงของจริงพวกกูเนี่ยจะล่าไอ้ซอมบี้มึงแดกจริง
ผมผิดอะไรอ่ะผมเป็นคนดี
ทะเลาะกันเสร็จยัง
คือเรือ
มีแบนเดด ทำแผล
ผมไม่เล่นเพิ่งเล่นนะเนี่ยผมเพิ่งเล่นเลยเนี่ยดูโปรไฟล์ผมได้
เอาเฮ้ยเอาพวกมึงอยู่ไหนเนี่ย
ผมงงผมงงเกมงงหมดแล้วเนี่ยผมงงหมดแล้วเนี่ยเล่น
เอาพวกมึงอยู่ไหนเนี่ย
อยู่ไหนอยู่บ้านอยู่ร้านเกมอยู่ร้านเกม
เอาเอาเอเชียแล้ว
พูดถูกครับพูดถูก
อ๋อมันรัด
กูจะรู้สาเหตุแล้วทำไมมันกดส้นตีน
เฮ้ยคิดมากนะโหเบาๆแล้วคิดมากทำไมอ้าว
เออคนไทยด้วยกันนะ
มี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 เดี๋ยวแป๊บนึงนะ
ตอนเนี้ย
มือมือไม่ว่างมือไม่ว่างแป๊บนึงมือไม่ว่างแป๊บนึงเดี๋ยวเดี๋ยวทิ้งให้แป๊บนึง
เฮ้ย กูเอา เอส ดี แบตเตอรี่มาแล้ว
เออตามมาเลยตามมาเลย
เหลือน้ำมันไดเกียวอะ
มันอยู่นี่น้ำมันอยู่นี่น้ำมันอยู่นี่ว้าว
เฮ้ยใครก็ได้ไปเอาน้ำมันไดเกียวมาดิน้ำมันไดเกียวอะ
ใครก็ได้
เพราะภารกิจมันต้องใช้ตอนนี้บิ๊กซีเปิดแล้ว
เล่นยังไงเล่นไม่เป็นเนี่ยเล่นยังไงเล่นไม่เป็น
อ่ะง่ายๆ
ไม่ไหวเลย
มึงเข้าไปมึงเข้ามึงเห็นคนเยอะๆไหมเออนั่นแหละมึงเข้าไปคนเขาคนเขาจะกอดมึง
เฮ้ยเขาดิขอเลยเซ็น
ออกซิเจนข้างหลังออกซิเจน
อ่ะฮะ
ตายแล้ว
เตือนมันทำไม
ว้าวว้าวว้าวจะมันลุยโอ้หมดเลยเนี่ย
ไอ้เหี้ยเซิร์ฟกระตุก
ตายแล้วช่วยด้วย
เย้ตายแล้วเย้ดีใจจังเลย
โอเคน้ำมันไดเกียวพร้อม
พระเจ้า
แบตเตอรี่ก็พร้อม
ว่าถ้ากูกลายเป็นซอมบี้กูจะไล่กัดไอ้ยี่นี่คนแรก
ไม่ได้ไม่ได้งงงงหมดแล้วเนี่ยผมงงหมดแล้วงงหมดแล้วเนี่ยงงหมดแล้ว
ใครรำคาญไอ้ยี่นี่มั้ง
ใครรำคาญกดหนึ่ง
ที่เราไม่อยากเครียดไง
กูอยู่ไหน
เฮ้ยไม่ประเด็นคือผมไม่ไอเครียดไงผมเกมมันเกมมันเครียดไงเออเราไม่อยากเครียดเออ
เดี๋ยวว่าแต่ผมกดเลย เวลากดอ่ะมันจะมีให้มึงไหม
เฮ้ยไม่ผมบอกเนี่ยว่าเออผมไม่อยากให้ทีม
อ๋อไม่ไม่ไม่
เปล่าเปล่าคือมึงยิ่งพูดกูยิ่งเครียด
เฮ้ยไม่เครียดเครียดทำไม
ถ้ามึงหยุดพูดกูจะหายเครียดอ่ะ
เหลือเดียวเหลือเดียวเหลือเดียวเดี๋ยวไมโครโฟน
อ๋องงไปแป๊บเดี๋ยวเดี๋ยวคืออะไรวะ
มึงเดียวเดียวกูว่าอะไรสัตว์
เฮ้ยใจเย็นดิโห
จะบวกกันอย่างเดียวอยู่แล้ว
ทำไมโหดร้ายจังฮะผมกลัวผมกลัวแล้วเนี่ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยออกซิเจนถ้าเลือดถ้ามีเส้นเลือดขึ้นหน้ามึงมันคือมันคือรอยของซอมบี้มันให้มึงนะมึงบอกกูได้นะเดี๋ยวกูช่วยมึงคนดูเอง
เออผมมีหลอดยาผมไม่กลัว
อ่าไหนก็มึงเอาให้กู
เฮ้ยผมงงเนี่ยต้องทำอะไรต่อผมงงผมงงหมดแล้ว
มึงติดเชื้อใช่ไหมพร้อมยัง
งงงแล้ว หมดแล้วงงหมดละ
ป๊อปมีไปไหน
กำลังเอาไมค์
ผมเล่นไม่เป็นนะ
กำลังเอาเดี่ยวไมโครโฟนไปตั้ง
is here Johnny ไอออฟไอออฟมึงอยู่ไหน
อยู่ในบิ๊กซีอยู่ในบิ๊กซีตอนเนี้ย
โซนไหน
โซนเริ่มต้นเลยเนี่ยทางเข้าเลยเนี่ย
เฮ้ยไปทำไมอ่ะไปทำไมไม่ต้องไป
เขียนแล้วแต่ละคำ
แต่ละคำคือแต่ละคำมึงกวนนะคือมันมันน่าทายัด
เฮ้ยโอ้เราเล่นแบบฮาๆเราเครียดกันทำไม
อ๊อฟอ๊อฟอ๊อฟกูมีอะไรมาฝากนี่เนี่ยเป็นของเป็นของ
อะไร
ใช่ครับพวกหนึ่ง
มาเดี๋ยวมาเดี๋ยวมา สัตว์
ทำไม
อันนี้ยาอันนี้ยา ไอ้เหี้ยเอ้ยเราควายไม่เป็นมึงมีเวลาสามนาทีในการออกไปพ่อมึงเดียวแฟนเหรอ
ใช่เราเดคือ The Flash
เฮ้ยเราต้องหาครีมหนีบนะครีมครีมตัดเหล็กอะ
เอ้ยอยู่ตรงไหนผมหาไม่เจอ
ตามจุดแดงไปอะ
กูมีแต่ที่ตัดเหล็กอะไอ้ที่มันเป็นแก๊สอะ
ไม่ใช่อันนี้เป็นครีมอีกอันนึง
ผมหาไม่เจอ ยังงงอยู่เลยเนี่ยเล่นยังไง
เฮ้ยพอมาแล้วนะต้องรีบไปแล้วนะแล้วกูก็ไม่น่ารีบตั้งไมค์เลยเฮีย
ดูดูโปรไฟล์ผมได้ผมเพิ่งเล่นจริงเนี่ยโหงงไปหมดแล้วนี่งง map มากเลย
เฉียดแล้วแต่ละคำพูดไอ้สัส
งงง
เออเนี่ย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 มาแล้วมาแล้วออกซิเจนถืออยู่เนี่ย
ก็ถึงบอกผมเล่นไม่เป็น
เลย
ผมผมเล่นไม่เป็นผมเล่นไม่เป็นงงงงไปหมดแล้วเนี่ยงงหมดแล้ว
เฮ้ยครีมตัดเหล็ก
เอ้ยเอ้ยเราไม่รีบเราไม่รีบ
ไม่รีบพ่อมึงสามนาที
เร็วสามนาที สามนาที
ก็ดูดิโห
อีแก่ข้ามนี้
เอ้ยตกใจหมดเลย
ไอ้เหี้ยตัวพาชิบหาย
ตกใจหมดเลยตกใจหมดเลย
พ่อเต็มเลยเนี่ยเนี่ยเนี่ยไอ้ออกซิเจนพ่อมึงนั่นเลย
เอ๊ะร้อนเหี่ยว ยี่
กูสาบานต่อหน้าพระเจ้าว่าถ้าตาต่อไปมันเป็นซอมบี้กูจะกระทืบมันให้เละ
อย่างจ้าบอะเหี้ย
เฮ้ยผมเพิ่งเล่นอยู่อยาก